สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ภาพน่ารักช้างป่า2ตัวลงเล่นน้ำหลังเจ้าหน้าที่ช่วยกันผลักดันกันข้ามถนนเพื่อกลับคืนสู่ป่า ที่จังหวัดนครนายกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ 13 นางรองและจิตอาสาเพื่อนช้างตำบลสาลิกา ช่วยกันผลักดันให้ช้างป่า2ตัวข้ามถนน หลังข้ามมากินผลไม้ในสวนของชาวบ้านในหมู่ที่2ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันกั้นรถเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่ช้างและชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนน หลังจากนั้นช้างทั้งสองตัวที่ชื่อเจ้าพายสาลิกาและพายงาเดียวก็ได้แวะลงเล่นน้ำในบ่อน้ำกันอย่างมีความสุข เป็นภาพสุดน่ารัก โดยใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ช้างทั้งสองตัวเล่นน้ำกันอย่างสบายใจแล้วก็ขึ้นจากน้ำและเดินกลับเข้าป่าอย่างปลอดภัย สำหรับช้างป่าทั้งสองตัวนี้ มักจะชอบลงมากินผลไม้ของชาวบ้านอยู่เป็นประจำแต่ไม่มีนิสัยดุร้ายโดยก่อนหน้านี้ เคยมีช้างป่ากว่า 40 ตัวลงมาในพื้นที่ตำบลสาลิกาแต่ตอนนี้ช้างทั้งหมดได้กลับขึ้นไปอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมบัติเนินใหม่คุณรัชชานนท์เนินใหม่ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก ทหารพราน 41 จับมือทุกภาคส่วนช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา เนื่องจากพื้นที่อำเภอรามันเป็นพื้นที่รับน้ำและเกิดน้ำท่วมสูงมากในรอบหลายปี ประชาชนหลายหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน ส่วนราชการทุกภาคส่วนและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 จึงให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนที่สุดโดยพันเอกอรรถพลคงสงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 นำกำลังพลร่วมกับส่วนราชการผู้นำชุมชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กระจายกำลังครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอรามัน เข้าให้การช่วยเหลือในทุกด้านเพื่อแก้ปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในขั้นต้น ทั้งการแจกจ่ายถุงยางชีพน้ำดื่มและยารักษาโรค รวมถึงให้การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่น้ำท่วมเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลในพื้นที่ ทั้งนี้ทางหน่วยได้เข้าดำเนินการสำรวจและเฝ้าระวังบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง ในเขตพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมการในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่อาจได้รับผลกระทบจากอุทกภัยมากขึ้นกว่าสถานการณ์น้ำท่วมปัจจุบัน และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงงดการจัดกิจกรรมต่างๆ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 จึงจัดโครงการ Smile Delivery 41 มอบของขวัญวันเด็กประจำปี 2564 ให้น้องถึงบ้าน สร้างกำลังใจที่ดีให้กับเยาวชน ในเขตพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณอับดุลหาดีเจ๊ยอ ผู้สื่อข่าวจังหวัดยะลา นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ เปิดแคมเปญด้านการท่องเที่ยวปี 2564 นำเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ให้มากที่สุด นางสาววิชุพันธ์ ภูเก้าล้วนศรีสัญญา นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่า ขณะนี้การแพร่ระบาดมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวพอสมควร นักท่องเที่ยวที่ได้จองไว้ล่วงหน้า มีการยกเลิกไปบางส่วน แต่คาดว่าอีกประมาณ 4 เดือน ก็คือประมาณเดือนเมษายน 2564 สถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆคลี่คลาย เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เนื่องจากทางรัฐบาลส่วนราชการภาคเอกชน ต่างก็ร่วมมือกันในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ เช่นเมื่อเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติกระบี่ ก็จะมีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้น ถ้าหากเดินทางมาทางเรือ ในบริเวณท่าเรือก็จะมีการคัดกรอง ส่วนสถานประกอบการต่างๆ ที่มีแรงงานต่างด้าว ก็มีการตรวจอย่างละเอียด มีการเฝ้าระวัง ซึ่งในส่วนของจังหวัดกระบี่ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดง เนื่องจากมีมาตรการต่างๆออกมาที่จะผลักดันให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายลงอย่างรวดเร็ว และเมื่อทุกอย่างดีขึ้น คาดว่าจังหวัดกระบี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจ ที่อยากจะมาเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ เพราะจังหวัดกระบี่มีความใส่ใจในเรื่องสุขอนามัย ในเรื่องความปลอดภัย และผู้คนในจังหวัดกระบี่ ผู้ประกอบการมีความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีการรณรงค์สิ่งแวดล้อม การรักษาความสะอาด การลดใช้พลังงาน การใช้พลังงานทดแทน และในแคมเปญปี 2564 ทางสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ จะนำเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ให้มากที่สุด โดยการใช้ทรัพยากรอย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ทำให้เกิดของเสียไปสู่ธรรมชาติและสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด พอท้ายที่สุด ต้นทุนที่สำคัญก็คือในเรื่องของต้นทุนทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวน้อยลง จะเห็นว่าธรรมชาติได้มีการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว สัตว์น้ำต่างๆเพิ่มขึ้นจำนวนมาก น้ำทะเลมีความสดใสเปรียบเสมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา สำหรับจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นลำดับที่ 4 ของประเทศ มีจำนวนโรงแรมอยู่ประมาณ 800 แห่ง มีห้องพักกว่า 20,000 ห้อง กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดกระบี่ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณณัฐพงษ์ศรีป้อง ผู้สื่อข่าวจังหวัดกระบี่